บางคนนะคะก็ทั้งเก่งทั้งขยันนะคะ แต่ว่าทำไมมันไม่ได้เหมือนคนอื่นเขาบ้างวะทำไมจังหวะเรามันพลาดตลอดทำไมแบบถูกปาดเค้กหน้าเค้กตลอดอะไรเงี้ยต่างๆนานาเคยเป็นไหมแบบเนี้ยนะคะ บางครั้งอะนะคะ พลังงานของตัวเราเนี่ยมันรอพลังงานอะไรบางอย่างที่จะมาร่วมสร้างเหตุปัจจัยด้วยกันนะคะอย่างแบบที่มาเจอกันอย่างเนี้ยนะคะ แน่นอนว่าย่อมนำพามาด้วย AI <laughs> อันนี้คิดทางโลกโลกเลย หรือว่านำพามาด้วยก็ขึ้นฟีดอะไรเงี้ย อ่ะนะคะ แต่ถ้าเรามองในมุมนามธรรมแบบ อ้างอิงมาทางมูหน่อยก็อ่ะปู่ย่าเรียกนะคะ อย่างเนี้ยอ่ะนะคะ ปู่ย่าก็เรียกแล้วมาเจอกันต้องดูจิตด้วยนะคะ ดูใจด้วยใช้ความรู้สึกหน่อยนะคะ อย่าใช้เหตุผลเยอะ <laughs> ใช้เหตุผลด้วยใช้เหตุผลด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใช้เหตุผลมากเนี่ย ใจที่มันในส่วนที่จะทำให้เรารู้สึกอะไรที่มันละเอียดอะมันจะทำงานน้อยลง ดังนั้นเนี่ยเนาะคนปฏิบัติอะได้เปรียบนะคะ มันจะแบบทั้งมีเหตุผลทั้ง ความรู้สึกเราก็ เขาเรียกว่ามีความชัดในการที่มีสติรับรู้ในอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยเห็นไหมมันคนปฏิบัติธรรมก็มูได้ค่ะนะคะ มูคือเรื่องของการแค่รับรู้สึกถึงพลังงานแค่นั้นเองนะคะอ่ะเนี่ยนะคะ มาเจอกันอย่างเนี้ยนะคะ ปู่ย่าท่านอาจจะเรียกก็ได้นะคะ ท่านอาจจะบอกว่าเฮ้ยนะลูกนะคะ มารับพลังงานนะคะ ปู่ย่าไปนะคะ เชิญพลังงานปู่ย่าไปอย่างเนี้ยนะคะ ยันปู่หาย่าเก็บนะคะ ของพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมานะคะ ถ้าเกิดรูปร่างลักษณะรูปลักษณ์อย่างนี้นะคะ เรียกว่าวังเพชรเกศแก้วพรหมประกายโลกก็ที่นี่สร้างนะคะ ก็สร้างตามท่าน นะสร้างตามท่านบอกนะคะ หรือจินตนาการเราอะไรก็ตามแต่ว่าท่านก็มีพลังงานของท่าน มีพลังงานจริงหรือเปล่าใครจะไปพิสูจน์ได้ นอกจากพลังงานที่ว่าบอกว่ามีพลังงานเนี่ยและทำให้เรารู้สึกอะไรยังไงหรือเปล่า อันนี้ต้องแล้วแต่บุคคลนะคะ บางคนเขาก็ไม่รู้สึกแต่ก็รู้ว่าสวยดีนะคะ แต่นะคะบางคนเขาก็รู้สึกสัมผัสได้ บางทีเขาน้ำหูน้ำตาไหลทำไมเครื่องรับรู้มันไม่เท่ากันนะเพราะว่ากรรมสัมพันธ์ดีกับท่านอะมีมาไม่เท่ากันนะคะ ดังนั้นเนี่ยปู่ย่าเรียกเราแล้วนะคะ ท่านอยากจะให้เชิญพลังงานของท่านน่ะไปเป็นเครื่องรับพลังงานแบบเชื่อมต่อแบบท่านก็ส่งมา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  แต่บางทีส่งมาแต่ใจเรามันรวนอ่ะ ใจเรามันเครียดมันอึมมันครึมอยู่อ่ะมันก็รับพลังงานท่านไม่ได้ แต่ถ้าเกิดใจของเรานะคะ มันเชื่อมต่อพลังงานกับท่านด้วยก็คือ มีของที่เป็นรูปลักษณ์อะนะคะ ใกล้ตัวอย่างเงี้ยเป็นแบบสัมผัสจับต้องได้อะนะคะ ความรู้สึกมันจับต้องได้ยากอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดมีสื่ออะนะคะ อย่างเงี้ยอะท่านก็แผ่พลังงานมาพลังงานมาอย่างเงี้ยนะคะ อธิษฐานจิตให้เราสวดมนต์เราอธิษฐานบุญให้ท่าน ท่านอนุโมทนาบุญกับเราเนี่ยมันเกิดพลังงานการแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะเชื่อมกันไปเชื่อมกันมาแบบเนี้ยนะคะอ่ะนะคะ ที่ตะกร้าเนี่ยนะคะ ปักพิกัดไว้ให้แล้วก็จัดกันไปได้เลยนะคะ เชิญพลังงานของท่านนะคะ ไปกระตุ้นนะคะ ให้เรานะคะ ปู่หามาหาทรัพย์มาย่าก็เก็บอีกทีหนึ่งย่าคือย่าศรีปทุมมานั่นเอง ดังนั้นก็จัดกันไปได้เลยนะคะ อยากให้มีไว้นะคะ เพราะว่ายุคนี้เนาะมันแบบบางทีเราเก่งนะ ขยันนะ แต่โอกาสความเฮงมันไม่มีนะคะ ดังนั้นก็อาจจะนะคะ เปิดโอกาสให้ตัวเองได้รับพลังงานดีๆของท่านไปกระตุ้นความเฮงค่ะ